สวัสดีครับสำหรับ part นี้นะฮะเราจะพูดกันถึงเรื่องการ save เอกสารนะครับ เพราะว่ามั่นใจได้เลยว่าคนที่พิมพ์งานนะฮะก็ต้องอยาก save ผลงานของตัวเองไว้ อาจจะเอาไว้สำหรับเพื่อใช้ปริ้นในเครื่องที่มีเครื่องปริ้นหรือเอาไว้สำหรับเผยแพร่ หรือเอาไว้สำหรับแก้ไขในครั้งต่อๆไปนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะมาพูดถึงเรื่องการ save เอกสารนะฮะก็อยากให้ได้สังเกตตรง title bar สักนิดหนึ่งก่อนนะครับด้านแถบด้านบนตรงนี้เรียกว่า title bar เนาะ title bar นะครับไฟล์เอกสารที่ยังไม่เคย save มาก่อนเลยสักครั้งเดียวนะครับ ชื่อไฟล์ตรงนี้ฮะจะเขียนว่า document 1 ครับ จะเขียนว่า document 1 เป็นชื่อไฟล์เดิมนะครับ ก่อนที่จะเริ่ม save เอกสารแล้วต่อด้วยชื่อของโปรแกรมที่กำลังเปิดใช้งานอยู่เนาะ ถ้าอย่างอันนี้ก็จะเขียนว่า document 1 Microsoft Word นะครับ ทีนี้การ save เอกสาร Microsoft Word เนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 วิธี นั่นก็คือการบันทึกเฉยๆ กับบันทึกเป็น แน่นอนว่านักเรียนคงจะเรียนเรื่องการบันทึกมาบ้างแล้วนะฮะ แต่เราจะมาทำความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งว่าการบันทึกเฉยๆ กับการบันทึกเป็นแตกต่างกันอย่างไร การบันทึกเฉยๆนะครับ ก็คือการบันทึกทับไฟล์เดิมไปเลย ก็คือเราเปิดไฟล์เอกสารเดิมขึ้นมา แล้วเราก็บันทึกเนี่ยก็จะไปทับไฟล์เดิม แต่การบันทึกเป็นการเลือกที่อยู่ใหม่ และสามารถตั้งชื่อใหม่ให้กับเอกสารนั้นได้ แต่ในกรณีที่เอกสารยังไม่เคยถูกตั้งชื่อมาก่อนเลย หรือยังไม่เคย save มาก่อนเลย การกดบันทึกเฉยๆ โปรแกรม Microsoft Word ก็จะให้นักเรียนได้ตั้งชื่อใหม่ได้ครับ ทีนี้เอกสารนี้เรายังไม่เคย save มาก่อนเลยนะครับ เพื่อแยกออกระหว่างบันทึกเฉยๆ กับบันทึกเป็นนะครับ เราจะใช้บันทึกเป็นเพื่อ save เอกสารนี้ เพราะเราต้องการตั้งชื่อใหม่นะฮะ เราต้องการตั้งชื่อใหม่เนาะ เพราะเรายังไม่เคย save เลย เราต้องการตั้งชื่อใหม่ วิธีการ save เอกสารนี้นะครับ วิธีการ save เอกสารนี้เนาะ ให้เรียนไปที่เมนูแฟ้มครับ เมนูแฟ้มนะฮะ จากนั้นคลิกที่บันทึกเป็น เมื่อคลิกที่คำว่าบันทึกเป็นเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเกิดหน้าต่างบันทึกหน้าต่าง Windows บันทึกขึ้นมานะคะ เขียนว่าบันทึกเป็นนะคะ และเขาจะเปิดโอกาสให้เราสามารถตั้งชื่อแฟ้มได้นะครับ แล้วก็เลือกเอกสารที่จะบันทึกเนี่ยจะเป็นชนิดไหนเนี่ยเราสามารถกำหนดได้นะครับ ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะมาเปลี่ยนชื่อเอกสาร หรือว่าก่อนที่เราจะมาเปลี่ยนชนิดเอกสารเนี่ยอย่างแรกที่เราจะทำกันเลยนะฮะก็คือการเลือกที่อยู่ให้กับเอกสารของเราก่อน อย่างที่บอกไปครับว่าเราจะ save เอกสารลงแฟลชไดรฟ์ซึ่งใน part ที่แล้วเราได้ rename ชื่อแฟลชไดรฟ์ไว้แล้ว ให้เราสามารถ save ได้ง่ายๆแน่นอนนะครับ ดังนั้นเวลานักเรียนจะ save งานลงแฟลชไดรฟ์อย่างแรกเลย ให้เลื่อน scroll bar ด้านซ้ายมือตรงนี้ครับ เลื่อนลงมาจนเจอคำว่าคอมพิวเตอร์ เพราะแฟลชไดรฟ์ของเราเสียบอยู่ในคอมพิวเตอร์ แน่นอนว่ามันต้องขึ้นอยู่ในคอมพิวเตอร์ เห็นไหมฮะ ไอตัวโน้ตนี่คือชื่อแฟลชไดรฟ์ของครูที่ save ไว้คราวที่ตั้งที่เราเปลี่ยนชื่อไว้คราวที่แล้ว เราได้เปลี่ยนชื่อไว้แล้ว เราก็เลยหาง่ายนะก็คลิกลงไปเลย พอคลิกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงชื่อแฟ้มตรงนี้เขาก็เปิดโอกาสให้เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะฮะ เราจะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ของครูจะเปลี่ยนชื่อเป็นทดสอบ1ละกันนะฮะ ทดสอบ ทดสอบ 1 นะครับ เมื่อเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้ว เลือกที่อยู่ในการจัดเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียนก็สามารถกดปุ่มบันทึกได้เลยฮะ พอบันทึกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเรียนจะเห็นว่าตรง title bar ตรงนี้จากที่เคยเป็น document นะคะก็จะเปลี่ยนเป็นทดสอบ 1 นี่คือไฟล์ที่เคย save แล้ว 1 ครั้ง นะครับ ครั้งต่อไปถ้าเราเพียงแค่แก้ไขในไฟล์นี้ แก้ไขเอกสารนี้เฉยๆ เราไม่ต้องการเปลี่ยนชื่อแล้ว ไม่ต้องการให้เกิดเอกสารใหม่ขึ้นมาแล้ว เราเพียงแค่แก้ไขเฉยๆ วิธีการ save นะครับ ก็เพียงแค่กดปุ่ม save ปุ่มนี้ปุ่มเดียวเลยนะครับ มันก็จะ save เอกสารให้เราเรียบร้อย จากนั้นเมื่อเราเลิกใช้เราก็สามารถกดปุ่มปิดไปได้เลยครับ จบแล้ว